วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ เสือแม่น้ำโขง แสงสว่างของไฟหน้ารถซึ่งสาดเป็นทางมาบนถนนหน้าป่าช้าทำให้นาวินซึ่งซบนิ่งอยู่บนร่างอันเปลือยเปล่าของโสรดาใจหายวาบ และยิ่งมองเห็นรถดังกล่าวแล่นเข้ามาจอดที่หน้าป่าช้าพร้อมกับมีแสงไฟฉายกระพริบสั้นๆยาวๆลงไปที่ชายตลิ่งหาดคำเหมือนกับจะส่งอาณัติสัญญาณด้วยแล้ว ก็ทำให้ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงใจเต้นเป็นกลองเพลขึ้นมาทันที แสงไฟฉายกลาดออกไปรอบๆตัวและส่องกลาดเข้ามาจับนิ่งอยู่ในป่าช้า เล่นเอาทั้งโสรดาและนาวินต้องรีบผละออกจากกันอย่างรวดเร็ว รถใครครับคุณโสรดา ทรชนลุ่มน้ำโขงตะล่ำละลักออกมาด้วยความตื่นเต้น สายตาดูแสงไฟฉายจากรถลึกลับซึ่งขณะนี้ส่องกราดเข้ามาในป่าช้าที่ตัวเขาเองและหญิงลึกลับเจ้าของนามโสรดาที่เขารับจ้างท้าวเพชรพาข้ามแม่น้ำโขงมาด้วยราคาที่แพงที่สุด หลบซ่อนอยู่สว่างโพลนเป็นลำยาว
โธ่ โสจะรู้ได้ยังไงก็โสเพิ่งข้ามมาฝั่งหนองคายเดี๋ยวนี้เองอะ คุณนาวินสิคะหากินอยู่แถวนี้น่าจะรู้ดีกว่าโส
โสรดาพูดพร้อมกับขยับมือดึงชุดราตรีที่โดนทรชนลุ่มแม่น้ำโขงตัดเสียสั้นจูลงมาปิดท่อนขาอันขาวอวบของเธอด้วยความขวยเขิน ขอโทษอ่ะคุณโสรดาเป็นคนไทยหรือลาวครับ นาวินดึงร่างอวบอันของหญิงสาวหลบแสงไฟลงมานั่งบนตักแล้วถามถึงสัญชาติอันแท้จริงของโสรดาด้วยความสนใจ
ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับคุณนาวินหรอกค่ะ โสพบคุณเพื่อจากพอสว่างอดีตที่เราเคยร่วมผจญกันมามันก็จะกลายเป็นความฝัน สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความทรงจำซึ่งอีกไม่นานคุณคงจะลืมเหมือนกับผงกลีดินที่คุณปัดทิ้งจากร่างกายเมื่อกี้นี้
แต่ผมไม่สามารถที่จะลืมเหตุการณ์ในคืนนี้ได้คุณโสรดา ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงสวนคำพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเอาจริงเอาจัง จมูกอันซุกซนซบลงไปสูดความหอมบนต้นคอของหญิงสาวอย่างหลงไหล
โสไม่น่าปล่อยใจถึงขนาดนี้เลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดโธ่วินขาทำไมโสถึงลืมตัวลืมใจถึงขนาดนี้ก็ไม่รู้
โสรดาพลิกกายเข้าหาอ้อมอกของทรชนลุ่มแม่น้ำโขง พร้อมกับซบใบหน้าลงกับซอกอกของนาวิน ปากก็ละล่ำละลักออกมาด้วยถ้อยคำที่เป็นปริศนา จนทรชนลุ่มแม่น้ำโขงต้องช้อนใบหน้าอันงดงามผุดผาดของหญิงสาวขึ้นมาจ้องมองดูด้วยความแปลกใจ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ ผมเองที่เป็นฝ่ายเริ่มกับคุณก่อน คุณโสรดา ผมรักคุณ พอสารภาพหญิงสาวออกไป นาวินก็ใช้ฝ่ามืออันหยาบกร้านไปด้วยคาวเลือดมนุษย์ ประคองใบหน้าโสรดาและก้มลงไปสัมผัสปลายจมูกจุมพิษลงบนหน้าผากของหญิงสาวอย่างทนุถนอม
โธ่วิน เป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด โปรดอย่าใช้คำพูดและการกระทำของคุณสร้างความทรงจำให้กับโสแบบนั้น เราพบกันเพื่อจากกัน สักวันหนึ่งคุณจะรู้ว่าโสไม่อยู่ในสภาพที่จะรักกับคุณได้
โสรดายกมือทั้งสองขึ้นกระวัดโอบศีรษะทรชนลุ่มแม่น้ำโขงแน่น ใบหน้าซุกไปกับซอกคอของนาวินปากก็รำพันออกมาด้วยถ้อยคำที่เป็นปริศนาจนนักค้ารถเถื่อนเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นโดยฉับพลัน ครับ ผมสำนึกถึงกะลาหัวทั้งสภาพของไอ้หัวขโมยที่คุณเคยกระแนะกระแหนผมอยู่ตลอดเวลา โอเค ผมจะพยายามลืมมัน ลุกขึ้นแต่งตัวให้เรียบร้อยรถนั่นกลับไปแล้วครับ นาวินพูดพลางดึงข้อมือให้โสรดาลุกขึ้นยืน
วินขา โสขออะไรวินอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ในขณะที่ยืนประคองกันอย่างอ้อยอิ่งอยู่นั้นโสรดาก็ขอร้องทรชนลุ่มแม่น้ำโขงขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่แสดงออกถึงความหวาดหวั่นอะไรบางสิ่งบางอย่าง และเมื่อเห็นนักค้าของเถื่อนยกมือขึ้นจับไหล่อันเปลือยเปล่าของหญิงสาวบีบเหมือนกับจะปลุกปลอบใจ โสรดาก็กระซิบกระซาบออกมาด้วยคำพูดที่บาดหัวใจชายชาตรีอย่างเขาแทบจะทนฟังไม่ได้
ถ้าวินรักโสเหมือนอย่างที่พูด เวลาเจอโสอีกที โสขอร้องอย่าได้เข้าไปทักหรือพูดจากับโสเป็นอันขาด มันจะเป็นอันตรายสำหรับตัววินเอง เพราะในผืนแผ่นดินไทยโสไม่เคยรู้จักใครเลย พวก
คำพูดของหญิงสาวซึ่งมีพฤติการลึกลับสะดุดอยู่เพียงแค่คอหอย พวกไหนโสพูดให้จบสิครับ นาวินสอดขึ้นมาด้วยความร้อนใจ
ก็พวกที่มารับโสนี่แหละค่ะ วินคงไม่รู้แผนการที่พวกเขาวางเอาไว้ ก็คือพอโสข้ามถึงฝั่งไทย คนรับจ้างพาโสข้ามจะต้องถูกฆ่าตายทุกคน
โสรดาสารภาพออกมาด้วยเสียงสั่นๆทรยศหักหลังอย่างบัดซบที่สุด ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงคำรามออกมาด้วยน้ำเสียงเดือดจัด
ถ้าวินรู้ว่าโสเป็นใครวินอาจจะต้องเห็นใจพวกนั้น นะคะขอเชื่อคำพูดของโสบ้างวินเก็บตัวสักพักหนึ่งก่อนอย่าออกไปเพ่นพ่านนักโสไปแล้วนะ
พอจบคำพูดที่เป็นปริศนา โสรดาก็ผละจากร่างของทรชนลุ่มแม่น้ำโขง และทำท่าเหมือนกับจะเดินออกไปจากป่าช้า แต่พอเธอนึกอะไรขึ้นมาได้ก็ฉกมือวูบลงไปที่ชายชุดราตรีอันสั้นจูพร้อมกับอุทานขึ้นมาด้วยความตกใจ
อุ๊ยบิกินี่ของโสหายไปไหน
ในขณะที่อุทานออกมาโสรดาก็ก้มลงมองที่พื้นเหมือนกับจะค้นหาบิกินี่ของเธอที่หายไป ในช่วงจังหวะที่โสรดากำลังก้มลงมองหาบิกินี่อยู่นั้น นาวินซึ่งยืนเหยียบกางเกงในชิ้นกระจิ๋วหลิวของหญิงลึกลับเอาไว้ก็ใช้นิ้วหัวแม่เท้าคีบเศษผ้าเอาไว้แล้วสะบัดเท้าแรงๆเล่นเอาบิกินี่ลอยวืดกระเด็นไปจากที่เดิมจนกระทั่งโสรดามองไม่เห็น
ตายตายแล้วถ้าไม่เจอแล้วก็แย่เลยมันมี
ในขณะที่ค้นหาบิกินี่โสรดาก็พึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงไม่สบายใจ ลักษณะท่าทางมีความตกใจกับการหายไปของกางเกงในจนผิดสังเกต แต่พอเธอนึกอะไรขึ้นมาได้โสรดาก็ชะงักคำพูดเอาไว้ได้ทันท่วงที เมื่อแสงไฟฉายกระพริบสั้นยาวสั้นยาวเข้ามาในป่าช้าอีก3 ครั้ง โสรดาจึงตัดสินใจเดินลิ่วออกไปที่ถนนเหมือนกับว่าเธอมีความคุ้นเคยกับภูมิประเทศแถบหาดคำมาก่อน อาจเป็นการขัดคำพูดของเธอที่ว่าเพิ่งจะข้ามมายังฝั่งไทยเป็นครั้งแรกอย่างเห็นได้ชัด นาวินขยับจะตามโสรดาออกไปแต่ต้องเบรกฝีเท้าตัวเองชะงักกึกเมื่อเห็นแสงไฟฉายสาดแสงเข้ามาจับร่างของหญิงสาวสว่างโพลนอยู่กลางถนน ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงตัวชาดิกไปหมดทั้งร่าง เมื่อเห็นชายฉกรรจ์สองคนวิ่งเข้ามานั่งคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าหญิงสาวและพูดจากันอยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆ แสงไฟก็ส่องกราดเข้ามาในป่าช้าร้างอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับจะค้นหาอะไรสักอย่างหนึ่ง นาวินใจเต้นตึกตึก สัญชาตญาณระแวงภัยทำให้เขาค่อยๆคลานหนีออกมาจากเนินหลุมศพบริเวณนั้นซึ่งเขาใช้เป็นวิมานรักชั่วคราวกับโสรดา แต่ก็ไม่ลืมที่จะคลานไปเก็บเอาบิกินี่ของหญิงสาวซึ่งตัวเขาเองใช้เท้าเตะกระเด็นไปมายัดกระเป๋ากางเกงขาสั้นเอาไว้แล้วเสือกตัวเองลงไปซ่อนอยู่ในหลุมศพที่สัปเหร่อเพิ่งจะขุดศพไม่มีญาติเอาขึ้นไปเผาด้วยจิตใจเต้นที่ไม่เป็นขบวน เสียงดังเหมือนกับตะไลถูกจุดขึ้นท้องฟ้าดังสนั่นอยู่เหนือศีรษะ อึดใจใหญ่ๆต่อมาทรชนลุ่มแม่น้ำโขงก็ได้ยินเสียงพรึบดังสนั่น และต่อจากนั้นก็มีดวงไฟสดใสสว่างจ้าลอยอยู่เหนือป่าช้าเล่นเอาทรชนลุ่มแม่น้ำโขงต้องฟุบตัวลงแนบกับก้นหลุมด้วยความตกใจ บัดดลนั่นเองเสียงระเบิดของกระสุนปืนนานาชนิดก็ระดมยิงเข้ามาในป่าช้าเหมือนกับห่าฝน กระสุนส่องแสงวิ่งไล่ตามกันเป็นสาย พอนอกจากนั้นยังมีเสียงระเบิดจากเครื่องยิงระเบิดขนาดเล็กดังสะเทือนเลือนลั่นแทรกซ้อนขึ้นมาอย่างน่าสะพรึงกลัว ทั้ง M16 อาก้าและ M79 ถูกระดมยิงเข้ามาอย่างหูดับตับไหม้เหมือนกับจะถล่มป่าช้าร้างหาดคำให้แหลกราน เล่นเอาทรชนลุ่มแม่น้ำโขงต้องกดตัวเองลงซุกกับก้นหลุมด้วยความหวาดกลัวสุดขีด คำเตือนของโสรดาที่กำชับว่าตัวเขาเองจะต้องถูกฆ่าทิ้งทันทีเมื่อพาเธอข้ามมายังฝั่งไทย ซึ่งครั้งแรกนาวินเองก็ไม่ค่อยจะเชื่อถือเท่าใดนัก แต่บัดนี้มันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าทุกถ้อยกระทงความที่โสรดาพูดกับเขาเป็นความจริงทั้งนั้น แน่นอนเหลือเกินรถลึกลับที่แล่นเข้ามาจอดฉายไฟกระพริบให้สัญญาณตั้งแต่ตอนแรกจะต้องเป็นพวกที่มารับหญิงสาวลึกลับ ซึ่งบังเอิญเข้ามาเกี่ยวข้องกับเขาอย่างชนิดที่นาวินเองก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นกามารมณ์หรือว่าความรักกันแน่ ดวงไฟอันสว่างไสวในหนึ่งก็คือแฟกระทุงที่ใช้ในสงคราม ซึ่งมีร่มชูชีพขนาดเล็กพยุงอยู่ค่อยๆลอยต่ำลงมาทุกขณะ และพอตกถึงพื้นเสียงปืนก็เงียบตามลงไปด้วย แต่พอแฟกระทุ้งอีกดวงถูกกระแทกขึ้นไปสว่างโรจน์อยู่เหนือบริเวณป่าช้า ที่นาวินซ่อนอยู่เป็นดวงที่สอง เสียงปืนเสียงระเบิดก็ถูกยิงเข้ามาในป่าช้าหาดคำอีกเป็นคำรบที่สอง วิถีกระสุนฉีกมูลดินที่กองอยู่ขอบหลุมศพแล้วกระจุยกระจายลงไปกลบหลังนักค้ารถเถื่อนที่หมอบอยู่ทำให้นาวินแทบจะแทรกกายลงไปในดินถ้าเขาสามารถกระทำได้ เดชะบุญอยู่หน่อยหนึ่งที่มือปืนลึกลับพวกนั้นไม่ได้เคลื่อนที่เข้ามาเคลียร์ในป่าช้าด้วย มิฉะนั้นทรชนลุ่มแม่น้ำโขงก็อาจจะเหลือแต่เพียงชื่อ กลายเป็นผีเฝ้าป่าช้าร้างหาดคำไปแล้วก็ได้ แฟกระทุ้งดวงที่สองตกกระทบพื้นความมืดคลืบคลานเข้ามาปกคลุมป่าช้าอีกคำรบหนึ่ง พร้อมๆกันนั้นเสียงปืนก็เงียบสนิทลงไปเป็นปลิดทิ้ง ประสาทหูของนาวินได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ดังกระหึ่มแล้วเสียงดังกล่าวก็ค่อยๆห่างออกไปจนกระทั่งบริเวณป่าช้าร้างหาดคำกลับคืนสู่สภาพเดิมในสภาพที่สงัดเงียบ และวังเวงจนทรชนลุ่มแม่น้ำโขงขนลุกซู่ไปหมดทั้งตัว แต่ถึงกระนั้น นาวินก็ยังไม่กล้าลุกขึ้นมาจากหลุม ทวงเวลาอยู่อีกพักใหญ่ๆจึงค่อยๆโผล่ศีรษะขึ้นมามาดูเหตุการณ์ด้วยความระมัดระวัง เงียบไม่มีสิ่งผิดปกติอันแสดงให้เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ในบริเวณดังกล่าวนั้น แต่เพื่อความแน่ใจ นาวินจึงหยิบก้อนหินบนปากหลุมขว้างไปด้านขวาสุดแรงเกิด พอเสียงก้อนหินตกลงกระทบพื้นแสงไฟฉายจากต้นลำไยริมแม่น้ำโขงก็ฉายปราดสว่างจ้าเป็นทาง เป้าหมายก็คือบริเวณที่ก้อนหินเพิ่งจะตกลงกระทบพื้นอย่างสดๆร้อนๆนั้น นาวินถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เพราะความรอบคอบของเขาแท้ๆจึงสามารถรู้ว่าพวกมือปืนลึกลับดังกล่าวยังถอนกำลังกลับไปไม่หมด พวกมันยังคงทิ้งคนเอาไว้จำนวนหนึ่งเพื่อคอยล่าเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย โสรดาเป็นใคร ทำไมตัวเขาเองซึ่งเป็นคนรับจ้างพาเธอข้ามจากฝั่งลาวถึงโดนประกาศสิทธิ์จากคนกลุ่มหนึ่งมาดักฆ่าทิ้งอย่างเหี้ยมโหดทารุณด้วยอาวุธสงครามนานาชนิดแบบนี้ ทำไมชายฉกรรจ์ 3-4 คนจึงต้องเข้าไปนั่งคุกเข่าพูดจากโสรดาด้วยท่าทางนอบน้อมผิดไปจากคนธรรมดาสามัญอย่างสังเกตเห็นได้ชัด หรือว่าโสรดาเป็นเชื้อพระวงศ์ของเจ้าเมืองลาวที่แอบลี้ภัยเข้ามาเพื่อวางแผนกู้อิสรภาพให้กับฝ่ายลาวขวา ซึ่งขณะนี้เริ่มรวบรวมกำลังอยู่ตามชายแดนริมฝั่งแม่น้ำโขงอย่างลับๆคำถามแต่ละคำถามที่ผุดขึ้นในสมอง ทำให้ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงต้องขบคิดอย่างหนัก การล่าชีวิตอันโหดเหี้ยมซึ่งผ่านไปอย่างสดๆร้อนๆทำให้นาวินต้องระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว และแม้กระทั่งการถอนตัวขึ้นมาจากหลุมศพเขาก็รอบคอบเพราะที่จะถ่วงเวลาดูเหตุการณ์ต่อไปด้วยความอดทนจนกระทั่งรุ่งเช้า จริงอย่างที่เขาคาดการเอาไว้ไม่มีผิดถึงแม้ดวงอาทิตย์จะสว่างโรจน์ ชายหาดแม่น้ำโขงเริ่มจะมีชาวประมงออกเดินพลุกพล่านกันบ้างแล้ว แต่ชายฉกรรจ์แต่งชุดบลูยีนสองคนซึ่งยืนเกลไปเกลมาอยู่ที่ชายหาดก็ยังคงส่งสายตาเข้ามาในป่าช้าซึ่งเขาหลบซ่อนอยู่ด้วยความอดทนเหมือนกัน เล่นเอาทรชนลุ่มแม่น้ำโขงต้องพลุบศีรษะลงไปในหลุมศพตามเดิมอย่างหมดเรี่ยวแรง ดวงอาทิตย์แผ่รัศมีจ้าขึ้นทุกขณะ ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งทนซุกตัวเองหมอบอยู่ในหลุมศพเกือบ2 ชั่วโมงเต็มๆจนกระทั่งหิวแสบไส้ต้องโผล่ศีรษะขึ้นมาตรวจดูเหตุการณ์ที่ชายหาดแม่น้ำโขงอีกครั้ง และแล้วนาวินก็ต้องสะบัดออกมาด้วยความฉุนเฉียว เมื่อมองเห็นชายฉกรรจ์ซึ่งแต่งบูยีนอยู่สองคนยังคงยืนเกลอยู่บนชายหาดเหมือนกับจะเดาออกว่าไอ้คนที่รับจ้างหญิงสาวลึกลับข้ามมาจากฝั่งลาวยังคงแอบอยู่ในป่าช้าร้างดังกล่าวนั้น ไอ้มึงจะเฝ้าโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะไรวะ ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงล้วงกระเป๋าลงไปสัมผัสปึกธนบัตรห่อถุงพลาสติกซึ่งเป็นค่าจ้างจากท้าวเพชรนักค้ารถเถื่อนจากฝั่งซ้ายด้วยความอุ่นใจ เพราะยังไงยังไงถึงแม้จะโดนทหารลาวแดงเผารถทิ้งกลางลำแม่น้ำโขง ตัวเขาเองก็ยังมีเงินจำนวนก้อนใหญ่พอที่จะจับจ่ายได้อีกตั้งหลายเดือน ปัญหาแรกของเขาที่หนักใจก็คือลูกน้อง3คนซึ่งโดนตชด.จับไปเมื่อตอนกลางคืน ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าลูกน้องของเขาเป็นพวกค้าของเถื่อน แต่การที่จะเอาลูกน้องออกมาจากห้องขังมันก็ไม่ใช่ของง่ายๆที่นักค้าของเถื่อนอย่างเขาจะทำได้ ปัญหาเฉพาะหน้าอันหนักอึ้งที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ก็ดูเหมือนว่าตัวเองหมดหนทางที่จะเอาตัวรอดจากชายฉกรรจ์ลึกลับทั้งสองคน ซึ่งขณะนี้เดินขึ้นมาจากหาดคำและตรงรี่เข้ามาในป่าช้าด้วยท่าทางระมัดระวัง ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงนึกเจ็บใจตัวเองที่ไม่มีอาวุธติดตัวแม้แต่ชนิดเดียว ปืน M16 หลายกระบอกที่เขามีไว้ป้องกันตัวก็จมหายไปกับกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากของแม่น้ำโขงจนหมดสิ้น ท่อนไม้เหมาะมือซึ่งวางทิ้งเกะกะอยู่ที่ปากหลุมทำให้นาวินนึกถึงแผนการที่เอาตัวรอดจากชายฉกรรจ์ลึกลับทั้งสองคนขึ้นมาได้อย่างปัจจุบันทันด่วน พอคิดได้ดังนั้นเขาก็รีบคลานขึ้นจากหลุมไปคว้าไม้เนื้อแข็งมาถือกระชับเอาไว้ และต่อจากนั้นก็หยิบปึกธนบัตรใบละร้อยโปรยลงไปก้นหลุมด้วยจิตใจกระหยิ่มยิ้มย่อง ร่างของชายลึกลับสองคนซึ่งเดินเอื่อยๆเข้ามาในป่าช้าในลักษณะเอามือข้างหนึ่งล้วงเข้าไปใต้ชายเสื้อบลูยีน อาจแสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่าภายใต้เสื้อดังกล่าวนั้นจะต้องพกอาวุธร้ายแรงชนิดใดชนิดหนึ่งเอาไว้อย่างไม่ต้องสงสัย ทำให้ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงรีบคลานพรวดเข้าไปยังโลงศพซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากบริเวณดังกล่าวด้วยท่าทางรีบร้อน ซากโครงกระดูกซึ่งแห้งตายซากอยู่ในโลงที่เปิดฝาทิ้งเอาไว้ทำให้ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงชะงักกึกความกลัวแล่นปราดเข้าจับขั้วหัวใจ แต่ในสถานการณ์เช่นนั้นวิธีเดียวที่เอาตัวรอดได้ก็คือต้องลงไปนอนกับผีตายซากยังไม่มีทางหลีกเลี่ยง ร่างของชายลึกลับทั้งสองซึ่งนาวินสามารถยืนยันกับตัวเองได้ว่าไม่เคยเห็นหน้าในวงการมิจฉาชีพมาก่อนในเมืองหนองคาย เคลื่อนที่ใกล้เข้ามาทุกขณะ ทำให้ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงต้องกลั้นใจลงไปนอนทับซากโครงกระดูกกินอับๆอยู่ในโลงศพดังกล่าวด้วยสุดจะขยะแขยง เสียงฝีเท้าที่ย่ำดังแว่วๆใกล้เข้ามาทำให้นาวินต้องค่อยๆโผล่ศีรษะขึ้นมาด้วยใจที่เต้นระทึก เฮ้ยไอ้ชิดเงินเว้ย เสียงอุทานของชายฉกรรจ์คนที่เดินนำหน้าทำให้เพื่อนร่วมทีมอีกคนกระโจนพรวดเข้ามาที่หลุมฝังศพซึ่งนาวินเพิ่งจะผละออกไปอย่างสดๆร้อนๆด้วยความตื่นเต้นสุดขีด และพอมองเห็นธนบัตรใบละร้อยที่เกลื่อนกลาดอยู่ก้นหลุมถนัดตา ชายฉกรรจ์คนที่ชื่อชิดก็ละล่ำละลักพูดออกมาฟังแทบไม่เป็นภาษาคน เงินเงินใบละร้อยทั้งนั้นเฮ้ยมีเป็นตันเลยเว้ยไอ้แดง พูดยังไม่ทันจะขาดคำชายฉกรรจ์ทั้งสองต่างก็กระโจนลงไปในก้นหลุมอย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ แล้วแย่งธนบัตรที่นาวินทิ้งล่อเอาไว้ชุลมุนวุ่นวายไปหมด ลืมหน้าที่ของตัวเองที่เข้ามาในป่าช้าร้างไปอย่างถนัดใจ ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงปีนออกมาจากโลงศพอย่างระมัดระวัง มือข้างขวากระชับท่อนไม้เดินรี่เข้าไปที่หลุมแล้วมันจงหวดตูมไปบนกะโหลกศีรษะของชายลึกลับทั้งสอง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว แทบไม่ต้องซ้ำไม้เนื้อแข็งทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ที่สุด ทั้งไอชิดและไอแดงคว่ำเคเก้ซบอยู่กับก้นหลุมโดยไม่มีเสียงร้องแม้แต่แอะเดียว ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงหวดไม้เนื้อแข็งเผื่อเหนียวซ้ำอีกคนละ 2-3 ปัก ต่อจากนั้นก็ลากร่างของชายฉกรรจ์ทั้งสองขึ้นมาพาดปากหลุม แล้วจัดแจงเก็บเงินจากก้นหลุมทั้งหมดขึ้นใส่กระเป๋าเดินตัวปลิวออกไป แต่พอนึกอะไรขึ้นมาได้ก็ชะงักกึกและเดินหันกลับมาเลิกชายเสื้อหยิบปืน US Army จากร่างที่สลบสลายขึ้นมาเหน็บเอว ต่อจากนั้นก็ถีบร่างของชายลึกลับเจ้าของนามไอ้ชิดกับไอ้แดงลงไปก้นหลุมเพราะก็เดินผิวปากออกไปจากป่าช้าด้วยความโล่งใจ ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงก้มลงมองดูเครื่องแต่งกายตัวเองและอดขำไม่ได้ เพราะทั้งเนื้อทั้งตัวนอกจากเงินค่าจ้างขนคนข้ามฟากแล้วเขาก็เหลือเพียงกางเกงขาสั้นและเสื้อยืดเพียงตัวเดียวเท่านั้น มือล้วงลงไปสัมผัสกับบิกินี่ที่เขาถือโอกาสขโมยมาจากโสรดาซึ่งนอนสงบนิ่งอยู่ก้นกระเป๋า แล้วก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงได้อุตริทำอะไรแผลงๆไปแบบนั้น ร่ำๆจะโยนบิกินี่ทิ้งไปตั้งหลายหนแต่เหมือนกับมีอะไรมาดลใจ ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงจึงชักมือออกจากกระเป๋ากางเกงเดินกอดอกออกมาที่ชายหาดด้วยท่าทางระแวดระวัง ถึงแม้เขาจะเอาตัวรอดจากชายลึกลับทั้งสองคนนั้นได้แต่ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงก็มีความรอบคอบเพราะที่จะตรวจการดูตามชายหาดต่อไปอีกอย่างละเอียดถี่ถ้วน และเมื่อเห็นว่าปลอดภัยจริงๆเขาก็โบกมือเรียกสามล้อซึ่งบังเอิญผ่านมา นั่งเหยียดขาอย่างสบายอารมณ์มุ่งเข้าตัวเมือง เป้าหมายก็คือโรงแรมโกโรโกโสริมทางรถไฟซึ่งเขาจะเป็นสถานที่ซุกหัวนอนไปวันหนึ่งวันหนึ่งนั้น บอยโรงแรมมีท่าทีแปลกใจเมื่อเห็นเครื่องแต่งกายอันมอมแมมของทรชนลุ่มแม่น้ำโขง แต่ก็ไม่ได้ซักถามอะไรมากนักเพราะรู้ดีว่าอาชีพอันแท้จริงของนาวินคืออะไร นอกจากจะโผล่หน้าเข้ามาสอบถามในห้องนอนว่าจะเอาอาหารเช้าอะไรบ้าง ไข่ลวก3โอวัลตินร้อนแก้วเว้ย นาวินร้องเอ็ดตะโรสั่งพร้อมกับแก้ผ้าโทงโทงเข้าไปอาบน้ำแล้วจัดแจงแต่งกายด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่ซึ่งแขวนอีรุงตุงนางอยู่ในห้อง พอเสร็จสรรพโอวัลตินร้อนส่งควันฉุยพร้อมด้วยไข่ลวกก็ตั้งรออยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นทรชนรุ่มแม่น้ำโขงก็เดินตัวปลิวลงมาจากโรงแรมเพื่อหาสามล้อไปเยี่ยมลูกน้องทั้ง3คนที่โดนจับตั้งแต่เมื่อคืนด้วยความเป็นห่วง พอนั่งสามล้อออกมาจากโรงแรมได้เพียง5 นาที ไอ้จวงบอยประจำโรงแรมก็ห่อมอเตอร์ไซค์เก่าค่ำคล้าตามมาแล้วปาดหน้าให้สามล้อหยุด พร้อมกับละล่ำละลักเริ่มเสียงตื่นตระหนก
พี่วินพี่วินชิบหายแล้วไอ้นบไอ้คำไอ้จันโดนยาพิษตายในห้องขังสามล้อเพิ่งมาบอกผมที่โรงแรมเดี๋ยวนี้เองเนี่ย
นาวินตัวชาดิกไปหมดทั้งร่าง นึกว่าหูตัวเองฝาดไป เมื่อยินข่าวจากบอยโรงแรมว่าลูกน้องทั้ง3คนซึ่งรอดชีวิตจากการโจมตีอย่างบ้าเลือดของเรือตรวจอ่าวลาวแดงมาพร้อมๆกับเขาและถูกตชด.จับเข้าห้องขังจะโดนยาพิษเอาง่ายๆถึงขนาดนั้น ยาพิษ ยาพิษเหรอ มันถูกยาพิษของใครวะไอ้จวง ความตกใจทำให้ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงถามโง่ๆออกไปด้วยความลืมตัว
มันมีผู้หญิงเอาข้าวผัดมาให้ไอ้นบตั้งแต่เช้าอ่ะเผลอแป๊บเดียวไอ้สามคนนั้นก็งอขี้ก้องเรียบร้อยไปหมดแล้วอ่ะ ผมลองเลียบเคียงถามผู้ต้องหาคนอื่นดูก็ไม่เห็นมีใครเห็นหน้าผู้หญิงดังกล่าวเลยแม้แต่คนเดียวนะจะเอายังไงดีครับพี่วิน
ผู้หญิง มีผู้หญิงเอาข้าวผัดไปให้ในห้องขังเหรอ ชิบหายแบบนี้มันจงใจฆ่ากันสิวะไอ้จวงกลับโรงแรมเว้ย นาวินพูดพลางโยนเหรียญ5 บาทลงบนเบาะสามล้อและปีนขึ้นไปนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เด็กรับใช้ประจำโรงแรมซึ่งขณะนี้พารถกระโจนพรวดออกเหมือนกับจะรู้ใจกัน อึดใจต่อมาเจ้าจวงก็พาทรชนลุ่มแม่น้ำโขงห่อแนบมาถึงหน้าโรงแรม เขายังไม่ทันจะจอดรถสนิทนาวินก็กระโดดแผลลงไปยืนอยู่กับพื้นถนน มือข้างหนึ่งตบลงไปบนบ่าของสารถีค่อนข้างแรง ปากก็ออกคำสั่งขึ้นมาด้วยน้ำเสียงห้วนห้วน มึงไปดูศพลูกน้องกูก่อนหาข้อมูลการตายมาให้ละเอียดด้วยกูจะขึ้นไปเก็บของสงสัยจะอยู่ไม่ได้แล้วล่ะเว้ย ไอ้จวงขย่มตัวยกแคนเดิลจนล้อหน้ามอเตอร์ไซค์ลอยวูบขึ้นจากพื้น ปล่อยคลัตช์บิดคันเร่งกระชากรถทะยานออกจากที่จอดเหมือนกับลมเพชรหึง เสียงเครื่องยนต์ที่แผ่สนั่นจากท่อไอเสียทำให้ชายฉกรรจ์รูปร่างผอมสูงไว้ผมทรงฮิปปี้ซึ่งยืนอ่านหนังสือพิมพ์ปิดใบหน้าอยู่ข้างประตูทางเข้าโรงแรมต้องแนบดวงตาเข้าไปชิดกับรอยเจาะขนาดหัวแม่มือ ซึ่งจงใจเจาะเอาไว้ตรงกลางรอยพับหนังสือพิมพ์และเพ่งสายตามองดูนาวินที่กำลังเดินงุดๆเข้ามาในโรงแรมด้วยความพินิจพิเคราะห์ ทรชนลุ่มแม่น้ำโขงชำเลืองดูชายดังกล่าวแวบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักคิดว่าคงจะเป็นแขกที่มาพักโรงแรมตามธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แต่พอนาวินเดินผ่านเคาน์เตอร์ขึ้นไปบนโรงแรมเท่านั้น ชายฉกรรจ์คนที่ลอบมองทรชนลุ่มแม่น้ำโขงจากรอยเจาะหนังสือพิมพ์ก็โยนหนังสือพิมพ์ที่ถือปิดใบหน้าทิ้งลงกับพื้นทันที เหมือนกับจะเป็นอาณัติสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง ชายฉกรรจ์อีกสองคนที่นั่งอ่านหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ซึ่งสังเกตอากัปกิริยาของชายคนที่ยืนอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ตลอดเวลา ต่างก็ตวัดสายตามองตามร่างของทรชนลุ่มแม่น้ำโขงไปเหมือนกับนัดกันเอาไว้ และพอนาวินเดินขึ้นบันไดไปแล้วชายลึกลับผมยาวปลกต้นคอลักษณะท่าทางที่สังเกตเห็นง่ายๆว่าจะเป็นนักดนตรีก็คือ มีกล่องกีตาร์วางอยู่ที่พื้นคนละกล่องด้วยกัน ชายลึกลับผมทรงรากไทรนั่งถ่วงเวลาอยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆก็หันมาพยักหน้าให้กัน แล้วต่อจากนั้นก็หิ้วกล่องกีตาร์เดินขึ้นบันไดตามทรชนลุ่มแม่น้ำโขงขึ้นไปด้วยท่าทางปกติ ส่วนชายคนที่ทิ้งหนังสือพิมพ์ลงกับพื้นฉากเว็บเข้าไปนั่งแทนที่ มือข้างหนึ่งก็สอดล้วงเข้าไปใต้ชายเสื้อฮาวายเตรียมพร้อมเอาไว้ สายตาจ้องมองบันไดขึ้นลงเขม็ง แววตาบังเกิดรอยกระหายเลือดขึ้นมาจนสังเกตเห็นได้ชัด เสือแม่น้ำโขง